ไม่มีใครที่จะเก่งไปซะทุกเรื่องและไม่มีใครที่จะไม่เก่งอะไรเลยสักเรื่องเดียว ทุกคนล้วนแล้วแต่มีข้อดีและก็ข้อเสียที่แตกต่างกันไปนะครับ ทุกคนล้วนแล้วแต่จะมีความโดดเด่นและก็ความอ่อนด้อยที่มันแตกต่างกันไป เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็มีการสลับสับเปลี่ยนกัน เราเก่งเรื่องหนึ่งอีกคนหนึ่งก็เก่งอีกเรื่องหนึ่งนะครับ อ่าก็ไม่สามารถที่จะไปเก่งเหมือนเหมือนกันถนัดเหมือนเหมือนกัน หรือว่าความมีความรู้ความสามารถในเรื่องใดเรื่องหนึ่งเหมือนเหมือนกันหรือว่าเท่ากันได้ เราจะบังคับให้คนสนใจเกี่ยวกับเรื่องที่เราสนใจ ก็คงจะเป็นไปไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจึงเกิดมีสาขาอาชีพ ที่ต้องอาศัยความถนัดความเก่งแล้วก็ความเชี่ยวชาญที่มันแตกต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นถ้าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ถ้าคนเราเก่งเหมือนกันหมดเลย เพราะฉะนั้นมีแค่อาชีพนี้อาชีพเดียว อาชีพเดียวนะมันก็ล้นตลาด มันก็ อะไรที่มันมีเยอะๆมันล้นตลาดมันก็จะราคามันก็จะถูกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการที่คนเรามีความรู้ที่แตกต่างกันไปเนี่ยมันก็อาจจะเป็นประโยชน์กับโลกใบนี้ ไม่ใช่อาจจะนะครับ ก็คือเป็นประโยชน์กับโลกกับจักรวาลนี้นะครับ เพราะว่า ทุกคนล้วนแล้วแต่มีความรู้ความสามารถที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ว่าการที่เรายอมรับได้ว่าทุกคนมีความรู้ความสามารถแตกต่างกันออกไป แล้วก็มีความถนัดความโดดเด่นแตกต่างกันออกออกไปเนี่ยมันก็เป็นเรื่องที่เราควรทำอยู่แล้ว แต่ว่ามันจะมีปัญหาอยู่นิดนึงนะครับ ก็คือคนเราเนี่ยมักจะเอาตัวเองเนี่ยเป็นเป็นศูนย์กลางของโลกของจักรวาล ก็คือหมายความว่าถ้าหากว่าเราเก่งเรื่องนี้เราถนัดเรื่องนี้เรามีความรู้เรื่องนี้คนอื่นก็น่าจะต้องมีเหมือนเรา ก็ต้องชอบเหมือนเราต้องเก่งเหมือนเราต้องถนัดเหมือนกันกับเราไปบังคับคนอื่นให้มาเก่งเหมือนกันกับเรา มันก็คงเป็นไปไม่ได้นะครับ เรามองว่าถ้าคนอื่นที่ไม่เก่งเหมือนกันกับเราไม่รู้เหมือนกันกับเรา ไม่มีความถนัดเรื่องเดียวกันกับเรา เขากลายเป็นคนที่ ด้อยค่าเลย เป็นคนที่ไม่มีประโยชน์เลยอย่างเงี้ยเราไปตัดสินเขาอย่างนั้นก็คงจะไม่ถูกเท่าไหร่นักนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ทางที่ดีนะครับ เราก็ควรที่จะให้เกียรติคนอื่นด้วยนะครับ ถึงแม้ว่าเขาจะไม่มีความสามารถเหมือนกันกับเรา ไม่ได้เก่งเรื่องเดียวกันกับเรา และก็ไม่ได้มีความรู้ เรื่องเดียวกันกับเรา แต่เขาอาจจะมีความรู้ในเรื่องอื่นก็ได้ ในความเก่งความถนัดความเชี่ยวชาญของเขาในเรื่องอื่นก็ได้ ซึ่งเราเองอ่ะเวลาถึงเวลาเราอาจจะต้องพึ่งพาอาศัยเขาคนนั้นก็ได้ เพราะว่าเราไม่มีความรู้ในเรื่องนั้นเลย เช่นเราเอาวันนี้เราอาจจะเป็นคนพูดได้ เราอาจจะเป็นคน มีความรู้ในเรื่องใดเรื่องหนึ่งพอสมควรนะครับ ในเรื่องที่เป็นเรื่องเฉพาะทางของเราพอสมควร แต่ถ้ามองดูนะครับ เวลาที่ ในในเวลาทั่วไปบางคนเก่งมากทำงานเก่งทำอะไรเก่งหมดทุกอย่าง แต่พอรถเสียซ่อมไม่เป็นนะครับ แค่น้ำมัน เครื่องน้ำมันอะไรยังไม่ได้เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องรถมีปัญหาอะไรต่างๆเรามองไม่ออกนะครับ เวลาที่ลมอ่อนก็ดูไม่เป็นเติมลมไม่เป็นอะไรพวกนี้นะครับแต่ว่ามีอีกคนอีกกลุ่มหนึ่งที่เขาโอ้โหแค่มองแป๊บเดียวเขาก็รู้แล้วว่าอาการของรถแบบนี้เป็นยังไงแบบไหนนะครับเขาก็สามารถที่จะวินิจฉัยแล้วก็สามารถที่จะซ่อมได้นะครับบางทีบางครั้งแค่พวงมาลัยล็อกนะครับเวลาหมุนซ้ายหมุนขวาเราไม่มีความรู้นะครับเราบอกว่าเราเก่งนักเก่งหนาเนี่ยนะเวลาหมุนพวงมาลัยแล้วพวงมาลัยมันล็อกนะเวลารถมันจอดสนิทเราก็ไปหมุนแล้วมันล็อกอยู่นะผมเคยเป็น ก็ถึงกับโทรตามช่างให้ช่างมาดูให้คนในอู่เนี่ยมาดูกันเต็มไปหมดเลยแต่คนที่มีความรู้ความสามารถก็คือเขาเขาก็กดอ่าคิดได้ว่ากด บิด กุญแจนะครับนิดนึงแล้วเขาก็ขยับขยับก็ได้แล้วนะครับโอ้เรานี่ถือว่าเป็นเรื่องที่ใหญ่มากสำหรับเราเพราะเราไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะครับแต่คนที่เขามีความรู้เนี่ยเขามา ทำทำนิดเดียวแค่แค่แค่ขยับขยับได้แล้วนะครับอันนี้ก็หมายความว่าคนเราเนี่ยอย่าไปทะนงตนเองว่าเราเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถเพราะความรู้ความสามารถความเก่งความถนัดของคนเรานั้นไม่เหมือนกันนะครับบางครั้งบางทีเนี่ยเราจะต้องใช้ความรู้ความสามารถของคนอื่นด้วยจะต้องพึ่งพาความรู้ความสามารถความเก่งความเชี่ยวชาญของคนอื่นมาประกอบด้วยไม่มีใครที่จะยืนอยู่โดดเดี่ยวเก่งคนเดียวเก่งไปซะทุกเรื่องอะไรก็ทำได้ทำได้ทุกเรื่องก็คงจะไม่ใช่นะครับเราก็มีความเก่งความถนัดเฉพาะเรื่องใดเรื่องหนึ่งเท่านั้นเองนะครับนิดหน่อยนะครับแต่ว่าเมื่อถึงยามจำเป็นเนี่ยนะครับเวลาที่รวมทีมกันเข้านะครับเวลาทำงานร่วมกันเป็นทีมหรือว่าจะต้องอยู่ด้วยกันในสังคมเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องอาศัยความเก่งจากคนอื่นอาศัยความถนัดความเชี่ยวชาญจากสาขาวิชาชีพจากคนอื่นนะครับมาช่วยเราด้วยเพราะฉะนั้นวันนี้อย่าเพิ่งทำตัวเป็นคนเก่งนะครับในในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะครับบางทีเราต้องเรียนรู้จากคนอื่นแต่ก็ต้องขอความช่วยเหลือจากคนอื่นด้วยวันนี้เราคงจะไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องนะครับเพราะฉะนั้นคนที่คิดว่า เออฉันเก่งทุกเรื่องเอาตัวรอดได้นะ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาอาศัยใครก็ ก็หยุดความคิดนี้เอาไว้นะครับเพราะว่าเราไม่ได้เก่งไปซะทุกเรื่องนะครับบางทีเราต้องอาศัยความสามารถจากคนอื่นความรู้จากคนอื่นที่มันมีอยู่ในคนอื่นด้วยนะครับความรู้จึงไม่ใช่ของเราเพียงคนเดียวและเราเองก็ไม่ใช่ศูนย์กลางจักรวาลของความรู้นะครับเพราะว่าคนเราทุกคนไม่มีใครที่จะเก่งไปซะทุกเรื่องและไม่มีใครที่จะไม่เก่งอะไรสักเรื่องเดียวทุกคนล้วนแล้วแต่มีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปมีความโดดเด่นและก็จุดด้อยที่แตกต่างกันไปด้วยนะครับถ้าหากว่าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดหัวใจกดไลค์นะเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับหรือว่าจะช่วยกันกดแชร์ไปให้กับคนอื่นๆได้รับชมด้วยก็จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาได้นะครับชอบไม่ชอบติชมกันเข้ามาได้นะครับแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ยังไม่ได้เป็นเพื่อนกันนะครับก็ขอให้กด Subscribe ติดตามเป็นเพื่อนกันไว้จะได้ไม่พลาดทุกคลิปวิดีโอดีๆที่ตั้งใจจะนำเสนอให้กับเพื่อนๆได้รับชมในโอกาสต่อๆไปด้วยครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแล้วด้วยเวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ